หนึ่งในสิบสองสาวกโทมัส ซึ่งถูกเรียกว่าแฝด ไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูมา สาวกคนอื่นๆจึงบอกเขา เราได้เห็นพระองค์แล้ว
นอกจากข้าจะเห็นแผลของตะปูบนมือท่านและได้ใช้นิ้วจับแผล และมือจับตัวท่าน ข้าจะไม่เชื่อ
หนึ่งอาทิตย์ต่อมาสาวกรวมตัวกันอีกครั้งภายในบ้าน และโทมัสอยู่กับพวกเขา ประตูนั้นล็อกไว้แต่พระเยซูก็เข้ามาได้และมายืนอยู่กับพวกเขา สันติจงอยู่กับท่าน วางนิ้วท่านที่นี่และดูมือข้า แล้วยื่นมือท่านมาและจับที่ลำตัวข้า หยุดความสงสัยและเชื่อเถอะ
พระองค์ และพระเจ้าของข้า
ท่านเชื่อ เพราะเห็นข้าใช่หรือไม่ และผู้ที่เชื่อโดยไม่เห็นข้าจะมีความสุขแค่ไหน ต่อหน้าสาวกของท่านพระเยซูแสดงปาฏิหาริย์หลายครั้งซึ่งไม่ได้ถูกบันทึกในหนังสือนี้ แต่สิ่งนี้ถูกจารึกไว้ เพื่อว่าคุณจะได้เชื่อว่าพระเยซูคือผู้นำสาร บุตรของพระเจ้า และจากศรัทธาในตัวท่าน เราอาจได้มีชีวิต